สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ Kick Off นะครับเย่ก่อนอื่นก็ต้องกราบขออภัยทุกคนก่อนเลยนะครับนะว่าวันนี้ไม่มีไลฟ์สดนะครับซึ่งเอาจริงๆปกติเนี่ยผมก็จะไลฟ์สดเนี่ยแหละเตรียมตัวไลฟ์สดมาปกติเลยนะครับแต่ว่าพอกลับมาแล้วที่บ้านมันมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยนะคือ เหมือนกับว่าเขามาทำในหมู่บ้านเนี่ยมันทำให้ใช้ไม่ได้ในตอนนี้ซึ่งผมก็คิดว่าคงจะไม่นานหรอกใช่ไหมว่าเดี๋ยวก็คงน่าจะทำเสร็จแต่ว่าเราไม่รู้ไงว่ามันจะเมื่อไหร่นึกออกป่ะซึ่งถ้าเรารอไปมันก็ อาจจะเร็วก็ได้อาจจะช้าก็ได้ก็เลยมาเป็นรูปแบบอัดคลิปเนี่ยแหละนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวใช้เน็ตมือถืออัปโหลดเอานะครับนะเพราะว่าคอมมันใช้ได้ไงแต่ว่า <laughs> เน็ตใช้ไม่ได้เฉยๆนะครับนะก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ก็เหมือนเดิมนะใครเข้ามาชมในวันนี้นะครับก็ต้องกราบขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับนะคนละ1ไลค์1แชร์เหมือนเดิมนะครับนะอ่ะวันนี้จะมาคุยก่อนเกมนะครับนะเวสต์แฮมอาร์เซนอลนะครับเกมคาราบาวครับนะแอดคืนนี้ ตี 2โอ้โหดึกอีกแล้วทุกคนแฟนบอลทุกคนนะครับดึกอีกแล้วก็ต้อง ดูแลสุขภาพกันด้วยนะก่อนอื่นนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยแต่ก็ถ้าใครไหวถ้าใครยังโอเคก็ไปกันต่อ ตี 2คืนนี้นะอย่างแรกนะครับเรามากันที่ความพร้อมก่อนเกมก่อนเลยแล้วกันนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหสภาพทีมค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆนะใน WhoScored บอกว่าไม่มีใครบาดเจ็บเลยนะครับไม่มีใครบาดเจ็บเลยทุกคนพร้อมใช้งานหมดนะครับส่วนทีมเราเนี่ยก็3คนแน่ๆเนาะทิมเบอร์ปาเตเชซุสนะครับที่ก็เจ็บกันมาตั้งแต่เกมก่อนอยู่แล้วเกมนี้ก็ยังไม่พร้อมเหมือนเดิมนะครับส่วนคนที่เหลือเนี่ยก็คือพร้อมหมด นะให้เป็นตัวเลือกเช่นกันนะครับนะทีนี้ผมมีอันนี้มาให้ดูนะครับเนี่ยผมเตรียมตัวมาอย่างดีกะจะมาไลฟ์สด ก็เหมือนเดิมก็คือผมไปดูเวสต์แฮมมานะครับวันนี้แล้วก็อยากรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างในปีนี้นี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามากันที่แผนการเล่นของเวสต์แฮมก่อนนะครับนะแผนเวสต์แฮมเนี่ยตอนนี้เขาใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับอันนี้คือในเกมล่าสุดเลยนะจะเห็นว่าเนี่ยกองหลังเขาก็4คนใช่ไหมเราก็รู้อยู่แล้วคูฟาวซูมาอาร์เกิร์ฟแล้วก็ เคทเวลกองหลังนะครับคู่กองกลางเนี่ยจะเป็นเอฟซันอัลเวเรสกับเจมส์วอร์ดพาวเนาะซึ่งเป็นนักเตะใหม่ทั้งคู่นะครับวอร์ดพาวเนี่ยก็จะมีความเป็นแบบ control midfield หน่อยนะ CM จ่ายไปจ่ายมานะครับส่วนเอฟซันเนี่ยก็จะมีความเป็นตัวรับมากกว่าวอร์ดพาวนะครับเกมรุก3คนเนี่ยตรงกลางใช้เป็นคูดุสนะครับทางซ้ายใช้เป็นปาเกต้าทางขวาโบเว่นนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นอันโตนิโอนะซึ่งต้องบอกว่าทั้ง คูดุสแล้วก็ปาเกต้าเนี่ยเอาจริงๆแล้วเขาก็สลับกันทั้งเกมนะมันจะไม่ใช่ยืนเป็นแบบกลางซ้ายแบบนี้แช่ทั้งเกมไม่ใช่นะครับจะมีการสับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าเกิดถามว่าหลักๆเนี่ยมันก็จะเป็นภาพประมาณนี้หน้าเป้าก็อันโตนิโอนะครับ เวสต์แฮมเนี่ยเท่าที่ผมดูมานะครับต้องบอกว่า พวกเขาผมมองว่าพวกเขาเนี่ย ระบบตอนนี้มันชัด 4-2-3-1 นะครับแต่สิ่งที่ ไม่ค่อยโอเค ของเวสต์แฮมเหรอผมมองว่าตอนนี้มันเป็นในเรื่องของ passion แล้วก็ความมุ่งมั่นคือผมว่าระบบมันชัด นะครับวิธีการมันก็ชัดแนวทางมันชัดหมดมันไม่เป็นปัญหาเว้ยไออย่างยกตัวอย่างแมนยูเนี่ยมันแบบ passion ก็เป็นปัญหาใช่ไหมแนวทางก็ยังเป็นปัญหาอยู่แต่เวสต์แฮมเนี่ยผมว่าปัญหาเนี่ยหลักๆคือเรื่องของ passion อย่างในภาพนี้นะครับอยากจะเห็นว่าเวสต์แฮมเขาก็อยู่ใน formation ที่แบบกดดันเกมรุก กดดันเกมรับของเอเวอร์ตันได้ดีนะเนี่ยตรงกลางก็ปิด3คนหมดเลยนะประกบครบ ยืนตาม formation ตามตำแหน่งได้ดีนะครับแต่ถัดมาเพียงแค่แป๊บเดียวไม่ถึง10วินะครับ เวสต์แฮม กดดันมากขึ้นเอเวอร์ตัน overload ตัวมาต่ำมากขึ้นนะครับแล้วคุณดูจังหวะนี้ นะครับคนที่ผมวงให้ดูคนแรกก็คือคนนี้ครับ คู่นี้จะเป็นดูกูเล่นะครับนะกับเอฟซันอัลวาเรสนะครับดูกูเล่หรือว่าโอนาน่าเนี่ยสักคนหนึ่งนะครับถ้าจำผิดขออภัยแต่ว่านั่นแหละสักคนหนึ่งของเอเวอร์ตันเนาะกับเอฟซันอัลวาเรสนะครับคู่นี้คือเขาประกบกันมาตั้งแต่ตรงกลางสนามแหละนะครับคือในภาพนี้มันยังไม่มีเนาะเนี่ยมันค่อยๆวิ่งมาน่าจะเป็นโอนาน่านะ เขาประกบกันมาตั้งแต่กลางสนามแล้วนะครับเอฟซันก็เลย วิ่งตามโอนาน่าขึ้นมาด้วยในขณะเดียวกันที่พอเอฟซันขึ้นมาปุ๊บนะคูดุสที่ตอนแรกยืนอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับเขาก็ไปกดดันสูงมากขึ้นนะครับเคียงคู่กับอันโตนิโอแล้วก็ปาเกต้าก็ยังประกบแบ็คขวาอยู่ โบเว่นก็ดูฝั่งซ้ายอยู่นะครับคือทั้งซ้ายและขวาเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ประกบ man mark เหมือนตรงกลางอย่างนี้หรอกนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการป้องกันใช่ไหมป้องกันการจ่ายบอลมาอยู่แล้วแต่ที่น่าสนใจก็คืออย่างที่บอกนะครับเอฟซันเนี่ย เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าตามหลักแล้วเนี่ยเขาจะถนัดกับเกมรับมากกว่า นะครับแต่ใน play นี้เขาขึ้นมาสูงมากๆขึ้นมาสูงมากๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรยังพอเข้าใจได้ใช่ป่ะว่าแบบคุณขึ้นมาสูงใช่ไหมก็ตามตัวมาแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกคนรู้ไหมคืออะไร ใน play นี้นะครับนะที่ เวสต์แฮมก็ดูจะประกบได้ดีแต่จังหวะเนี้ยบอลเนี่ยถูกจ่ายมาให้โอนาน่าแบบดื้อๆเลยนะครับแล้วโอนาน่าเขาก็พลิกมาดื้อๆเลย พลิกหนีเอฟซันเนี่ยมาง่ายๆอย่างนี้เลยปื๊ดวิ่งมาเบาะ มาดื้อๆเลยเอฟซันก็เอ้าประกบอยู่แล้วก็หลุดมาดื้อๆทำให้จังหวะนี้เป็นเจมส์วอร์ดพาวที่ซ้อนอยู่ข้างหลังต้องวิ่งเข้ามาสไลด์สกัดบอลเอาไว้แทนนะครับแล้วดูเอฟซันดิ คือแบบ เอ้าปล่อยให้เขาพลิกอย่างเงี้ยเหรอแล้วถ้าเกิดว่ามึงจะประกบหลวมขนาดนี้โอ้โหแล้วมึงจะตามขึ้นมาอะไรขนาดนั้นคือตามขึ้นมาไม่ผิดแต่แบบโอ้โหตามขึ้นมาแล้วมึงควรจะแบบประกบดุดันดิไม่ให้มันเล่นเล่นง่ายๆดิแต่จังหวะเนี้ยโอนาน่าพลิกมาดื้อๆเลยอ่ะซึ่งแบบถามว่าโอนาน่าทำได้ดีไหมก็ต้องชมโอนาน่าด้วยเพราะจังหวะเนี้ยก็ถือว่า ทำได้ดีพลิกได้สวยนะครับแต่ ในแง่ของฝั่งเอฟซันอัลวาเรสเนี่ยผมว่ามันดูง่ายไป มันดูง่ายเกินไปปล่อยให้พลิกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นวอร์ดพาวต้องมาช่วยซ้อนซึ่งแบบเนี่ยอย่างที่บอกภาษากายคุณก็ยังไม่ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะกลับมาแย่งบอลเลยอ่ะ นะครับคู่กลางผมมองว่าคู่กลางในเกมกับเอเวอร์ตันเนี่ยคู่กลางทำงานกันได้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับนะแต่รูปแบบของเวสต์แฮมมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ นะครับนะแต่ทีนี้ทุกคน ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าวันนั้นเนี่ยนะครับกับเกมกับเอเวอร์ตันที่ดูมาเนี่ยเวสต์แฮมอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมแต่มันก็มีจังหวะสวยๆอยู่เหมือนกัน นะครับซึ่งถือว่าโอเคโอเคมากๆเลยแหละนะครับจังหวะนี้ผมชอบมากๆนะครับมันจะเป็นจังหวะที่ เวสต์แฮมนะเขาพยายาม set up มาตั้งแต่แดนหลังนะครับสิ่งนี้มันทำให้เราเห็นถึงความยืดหยุ่นของเวสต์แฮม นะครับว่าพวกเขามีความยืดหยุ่นอยู่มากเหมือนกันนะครับ 4-2-3-1 ก็จริงแต่พอเวลาจะต้องมาเซตเนี่ยนักเตะก็ขยับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันได้เยอะจังหวะนี้มันเริ่มมาจากอาเรโอล่านะเขาก็จ่ายบอลมาให้เคิร์ตซูมานะครับแล้วซูมาก็จ่ายมาให้เอฟซันอัลวาเรสซึ่ง ยืนตัวต่ำแหละเมื่อกี้แม่งขึ้นสูงอยู่เลยนะครับแต่จังหวะนี้ลงมายืนตัวต่ำแล้วซึ่งมันเป็นพื้นที่บริเวณที่มันควรจะเป็นกับเอฟซันอัลวาเรสนะครับเขาลงมาต่ำใช่ไหมจังหวะนี้รับบอลจากเคิร์ตซูมาเสร็จปุ๊บ คุณจะเห็นเลยว่าตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับที่มันจะเป็นนายิบเอเกิร์ตอนแรกเนี่ยนะครับพอมันเป็นเอฟซันเขาลงมาต่ำเนี่ยเอเกิร์ตมันฉีกตัวเองมาทางซ้ายตรงนี้นะครับฉีกมาทางซ้ายเพื่อมีพื้นที่ในการรับบอลมากขึ้นแล้วก็เนี่ยคนที่อยู่ตรงนี้ก็คือแบ็กซ้ายอย่างเคทเวลก็เติมขึ้นไปสูงนะครับจังหวะนี้ซูม่าก็จ่ายมาให้เอฟซันและเอฟซันก็ออกมาทางซ้ายนะครับนี่ตามนี้เลยให้กับเอเกิร์ตนะครับและเอเกิร์ตก็เนี่ยวิ่งเติมขึ้นมาที่จุดนัดพบจุดนี้พอดีนะครับ ก็เป็นแบบนี้เอเกิร์ตวิ่งปุ๊บเอฟซันจ่ายเอฟซันจ่ายปุ๊บบอลมาถึงเอเกิร์ตใช่ไหมเอเกิร์ตก็จ่ายต่อตรงกลางให้กับลูคัสปาเกต้านะครับซึ่งลูคัสปาเกต้าอย่างที่เราบอกกันว่าในแผนเนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งตัวรุกใช่ไหมเป็นริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับแต่จังหวะเนี้ย พอเอฟซันอัลวาเรสเนี่ยคนเนี้ยนะครับเอฟซันอัลวาเรสมัน drop ตัวเองลงไปต่ำไปยืนเหมือนเป็นเซนเตอร์อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับพอมันเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยมันทำให้ตรงกลางนะครับมันจะเหลือแค่เจมส์วอร์ดพาวคนเดียว จังหวะนี้ปาเกต้าก็ drop ตัวเองลงมาต่ำเหมือนกันนะครับให้มาอยู่ในตำแหน่งบริเวณเบอร์8อ่ะคือเอามาทดแทนกันกับเอฟซันอัลวาเรสเลยอ่ะนะครับพอเอฟซันลงไปต่ำปุ๊บปาเกต้าก็ drop ตัวเองลงมาต่ำเช่นกันแล้วก็ใน play นี้ก็มารับบอลจากเอเกิร์ไปได้นะครับเอเกิร์ก็เนี่ย จากจังหวะนี้ใช่ไหมชิ่งขึ้นมาปุ๊บแล้วก็จ่ายต่อมาให้ปาเกต้านะครับแต่ปาเกต้าก็ทำ one-two ง่ายๆครับให้เอเกิร์หลุดขึ้นไปต่อ หลุดขึ้นไปต่อง่ายๆเลยไม่มีอะไรเลยนะครับรับเสร็จปุ๊บพลิกขึ้นหน้าเอเกิร์ก็วิ่งยาวๆนะครับไปต่อและเอเกิร์ก็จังหวะนี้จ่ายเข้าไปตรงกลางนะครับซึ่งคุณดูตรงกลางดิโอ้โห ตำแหน่งผู้เล่นของเวสต์แฮมถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นคูดุสนะที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วก็ตัวไกลก็ยังมีโบเว่นนะครับ ข้างหน้าก็ยังมีอันโตนิโอที่วิ่งขึ้นไปข้างหน้าเพื่อทำทางอยู่แล้วนะครับ ทางซ้ายก็ยังมีเคสเวลซึ่งโอ้โหเคสเวลเนี่ยโล่งโล่งแบบโล่งเลยนะครับ แต่จังหวะนี้ก็เข้าใจได้เหลี่ยมขาซ้ายเอเกิร์ด้วยนะครับ แล้วก็โดนปิดเหลี่ยมไปแล้ว จะจ่ายให้เคสเวลแบบเนี้ยมันก็ยากเกินไปนะครับ ก็เลยจ่ายให้คูดุสนะครับ ซึ่งก็โอเคคูดุสได้บอล แต่จังหวะเนี้ย สิ่งที่มันผิดพลาดอย่างเดียวใน play นี้เลย ผมมองว่าก็คือคูดุสใน play นี้จังหวะนี้นะครับเขารับบอลจากเอเกิร์ตมาปุ๊บเขาเล่นมากจังหวะไปนิดเดียวนะครับ ในจังหวะเนี้ยนะครับ คุณจะเห็นเลยว่า ทิศทางหรือว่า โอกาสในการจ่ายบอลของคูดุสเนี่ยมันมีเยอะมากนะ จ่ายไปให้ข้างบนอย่างโบเว่นก็ได้จ่ายไปข้างหน้าอย่างอันโตนิโอก็ได้นะครับ แต่2ทางเนี่ยผมว่ามันยากอยู่นะครับ เพราะว่า อย่างข้างบนเนี่ยมันก็ต้องแบบหักข้อจ่ายไปใช่ไหมมันยากเกินไป จะจ่ายไปให้อันโตนิโอตรงกลางเนี่ยก็ยังโดนประกบอยู่ก็ดูยากเหมือนกัน แต่ทางซ้ายเนี่ยอย่าง เคสเวลเนี่ยโอ้โหผมว่ามันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ที่สุดนะครับ แต่คูดุสไม่จ่ายแล้วก็เลี้ยงต่อนะครับ พอเลี้ยงต่อเสร็จปุ๊บมันทำให้คนเนี้ยนะครับของเอเวอร์ตันเข้ามาปิดช่องตรงนี้พอดีเป๊ะ พอปิดช่องปุ๊บคูดุสก็ทำอะไรไม่ได้แล้วสิ ก็ต้องเลี้ยงต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เลี้ยงวนคืนหลังมาให้กับปาเกต้าที่ตามขึ้นมา และจังหวะนี้คุณดูความสามารถของปาเกต้านะ แม่งรับบอลปุ๊บแม่งงัดข้ามมาให้ตรงเนี้ย ให้กับโบเว่นที่แม่งแอบขึ้นมานะครับ ปาเกต้าลูกนี้โหดมาก งัดแบบงัด ย้อยๆข้ามมาโคตรสวยนะครับ งัดมาปุ๊บให้โบเว่น โบเว่นก็หลุดด้วยนะ จังหวะนี้กองหลังของเอเวอร์ตันเนี่ยคือยืนขาตายกันหมดแหละนะครับ โบเว่นเป็นคนเดียวที่ออกตัวแล้วก็มาถึงบอลด้วยนะครับ เกี่ยวบอลได้ด้วย แต่ว่ามันลึกไปนิดนึงนะครับทำให้พิกฟอร์ดก็ออกมาคว้าไปได้นะครับ แต่จังหวะนี้ ใดๆก็คือผมว่าเป็นการขึ้นเกมที่สวยมากๆของเวสต์แฮมนะครับ แล้วก็จะเห็นว่านักเตะของเขาเนี่ยมีการสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันอยู่เรื่อยๆนะครับนะเอฟซันเนี่ย drop ตัวเองลงไปเป็นเซนเตอร์พอเอฟซัน drop ปุ๊บเอเกิร์ตขยับมาฉีกมาเป็นทางซ้ายเลยนะครับ ยืนเหมือนเป็นแบ็กซ้าย แล้วพอเป็นแบบนั้นปุ๊บเคสเวลที่เป็นแบ็กซ้ายก็เติมขึ้นยาวๆนะครับ และตรงกลางจะว่างก็ปาเกต้าก็ drop ตัวเองลงมาต่ำอีก อะไรแบบเนี้ยผมว่ามันเป็นการประสานงานกันที่ ทำงานกันเป็น unit ดี ผมชอบนะครับ ผมชอบตรงนี้นะ แต่ ใดๆก็คือนะครับ ในเกมเนี้ยกับเอเวอร์ตันเนี่ยเวสต์แฮมสิ่งที่เขาเป็นปัญหาคือการสร้างสรรค์โอกาสที่แบบ เหนาะๆอ่ะครองบอลได้ไหมครองบอลได้นะครับนะ ดูอันตรายดูน่ากลัว แต่จังหวะที่เด็ดที่ขาดจังหวะที่มันควรจะเป็นอ่ะ มันไม่มีเลย อย่างเช่นจังหวะนี้เหมือนกันนึกออกป่ะมันเนี่ยมันเป็นอะไรประมาณเนี้ยทั้งเกมคือแบบ ดูดีนะ ดูเหมือนจะสวยนะ แต่ก็ จังหวะ timing มันไม่ได้จากจะยิงกลายเป็นเลี้ยงต่อจากที่อาจต้องเลี้ยงต่อกลายเป็นรีบยิงหรือรีบจ่ายเกินไปจังหวะไหนควรจ่ายแม่งเสือกเลี้ยงต่อเสือกไม่จ่ายอะไรประมาณนี้มันจะแบบเป็น bad timing กันไปหมดนะครับนะซึ่งผมว่าอันนี้น่าจะเป็นปัญหาของเวสต์แฮมในตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเวสต์แฮมตอนนี้ผมว่าระบบอะไม่ใช่ปัญหาที่เขาเป็นทีมที่มีระบบอยู่แล้วโหเวสต์แฮมเก่งนะเว้ยทุกคนเอาจริงๆอ่ะปีที่แล้วมันแชมป์คอนเฟอเรนซ์นะถ้าทีมมันแย่ไม่มีทรงไม่มีระบบขนาดนั้นอ่ะคงจะไม่ถึงขั้นแชมป์คอนเฟอเรนซ์หรอกจริงไหม ระบบมีโครงสร้างมีวิธีการมีแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นใจ แล้วก็ การตัดสินใจต่างๆรวมไปถึงความมุ่งมั่นบางอย่างอย่างเช่นในจังหวะที่ให้ดูของ เอฟซันที่อยู่ตรงกลางเมื่อกี้ที่บอกนะครับ ปัญหามันเป็นเรื่องของนักเตะมากกว่ามันไม่ใช่เรื่องของระบบนะครับ ผมมีอีกภาพหนึ่งเอามาให้ดูคือภาพนี้ เป็นการเล่นเกมรับของเวสต์แฮมซึ่งผมว่ามันแปลกๆเว้ย มันแปลกๆเว้ยจังหวะนี้เวสต์แฮมแม่ง overload เกมรับนะครับไปต่ำ กองหลัง4คนเนี่ยนะครับคูฟาวใช่ไหมซูมาเอเกิร์ฟแล้วก็เคทเวลเนี่ย4คนเนี่ยที่เป็นกองหลังเนี่ยมายืนใกล้กันมาก ใกล้กันมากๆนะครับแล้วก็มีปาเกต้าอีกคนหนึ่งที่ ลงไปต่ำยืนเหมือนเป็นกองหลัง5คนเลยในจังหวะนี้นะครับแล้วก็เอฟซันก็เนี่ยประกบคนนี้อยู่โอนาน่าใช่ไหมวอร์ดพาวก็ดูเบอร์37คนนี้อยู่ ใครเนี่ยไม่แน่ใจนะโบเว่นก็ยังมีตัวอยู่แต่คุณจะเห็นอะไรไหมคุณเห็นวงสีฟ้าไหมที่ผมวง คือจังหวะนี้ที่ผมจะให้ดูก็คือ เวสต์แฮมเหมือนจะดีนะจัดโซนเหมือนจะโอเคดูเหมือนจะดีหลัง5คนดูแบบกลางก็มีประกบดีๆใช่ไหมอันโตนิโอก็จะวิ่งลงมารับด้วยอีกหนึ่งคนกำลังลงมาอยู่ในจังหวะนี้คูดุสก็ยังอยู่แบบเป็นตัวคอย pressing คอย ชะลอจังหวะได้ เหมือนจะดีนะแต่ ก็ไม่เพราะอะไรที่บอกไม่ดีคือ มันเป็นการ ตั้งโซนและประกบที่ ไม่ละเอียด มันมีตัวว่างอยู่เยอะ เกินไปนะครับในจังหวะนี้ ตัวบนคนนี้ในวงสีฟ้าเนี่ยคือคนที่ว่างที่สุดเลยมันไม่มีใครประกบ มันไม่มีใครประกบนะครับและคนอื่นๆเนี่ยมันก็ยังมีระยะห่างมากเกินไปนะครับซึ่งไอ้ระยะห่างเนี่ยผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่แต่ว่าไอ้การที่คุณปล่อยให้มีตัวแบบนี้อยู่เนี่ย แค่คนเดียวผมว่ามันก็อันตรายมากๆแล้วนะครับ อันตรายยังไงแน่นอนว่าสมมุติว่าจังหวะเนี้ยบอลถ้าเกิดไปถึงคนนี้นะครับซึ่งในเกมจริงๆเนี่ยมันก็น่าจะไปถึงคนนี้จริงๆนะใช่ป่ะเพราะว่ามันเป็นคนเดียวที่แบบโล่งอยู่พอไปถึงเสร็จปุ๊บโบเว่นก็ต้องไปไล่คนนี้พอโบเว่นไล่คนนี้ปุ๊บมันแปลว่าอะไรคนนี้แม่งก็โล่งอีกนึกออกป่ะมันทำให้ไอโซนเกมรับของเวสต์แฮมที่เหมือนจะดีเนี่ยมันจะยังมีแบบหนึ่งตัวเสมอของคู่แข่งที่แม่งว่างอยู่อ่ะพอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บ ผู้เล่นเวสต์แฮมก็ต้องมาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปไล่ตัวที่ว่างพอวิ่งไปไล่ตัวที่ว่างปุ๊บอ่ะ จากตอนแรกที่ประกบดีอยู่แม่งก็กลายเป็นสร้างช่องว่างให้คนอื่นต่อไปอีกโซนที่เหมือนจะดีแม่งก็มีรูมีโหว่อีก อะไรประมาณนี้คือ มันไม่ละเอียดพอ ผมว่ามันเป็นประมาณนั้นซึ่งในจังหวะเนี้ยถามว่าคนเนี้ยถ้าตามหลักแล้วควรจะเป็นใครที่อาจจะมาประกบนะครับผมว่ามันเป็นโบเว่นเนี่ยแหละ มันเป็นโบเว่นนะครับ โบเว่นก็คือเป็นปีกก็ต้องดวลกับแบ็คอยู่แล้วกดกันไว้ แล้วปีกของคนเอเวอร์ตันอย่างคนเนี้ยมันควรจะเป็นคูฟาวดิ คูฟาวดิจังหวะเนี้ยคูฟาวมึงลงมาตั้งโซนกับเขาทำไมเนี่ย <laughs> นึกออกป่ะคือ คูฟาวมัน ไม่ได้ประกบใครอ่ะ มันไม่ได้ประกบใครอ่ะจังหวะนี้มันประกบใครอ่ะ โอนาน่าเหรอรอซ้อนเหรอเอฟซันมันก็อยู่ไง เอฟซันมันก็อยู่นึกออกป่ะคือ ถามว่าถ้าเกิดจะมองว่าเป็นการจังหวะรอซ้อนได้ไหมมันได้ นะครับมันได้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆคือใน play เนี้ยมันทำให้ไอ้โซนเนี้ยที่ดูเหมือนจะดูดีของเวสต์แฮมเนี่ย สุดท้ายแตกอยู่ดีแตกพ่ายอยู่ดีเพราะมันมีไอ้ตัวว่างหนึ่งคนของเอเวอร์ตันเนี่ยแหละไปหาดูกันได้เลยใน full match ย้อนหลังนาทีที่ 11.48 นะครับไปดูย้อนกันได้ มันทำให้พอไอ้ตัวว่างเนี่ยมันมีตัวว่างตัวหนึ่งปุ๊บมันทำให้รวนไปหมดเลยพอว่างเสร็จปุ๊บก็อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับโบเว่นก็จะเข้าไปตามพอเข้าไปตามเสร็จปุ๊บคนนี้ก็จะว่างคนนี้ว่างเสร็จปุ๊บก็โดนเข้ามาประกบประกบปุ๊บคนอื่นก็จะว่างต่อว่างต่อว่างต่อสุดท้ายแตกอยู่ดีแล้วคูฟาวก็ต้องออกมาจากโซนอยู่ดีเพื่อมาซ้อนตรงนี้ ซึ่งแล้วทำไมตอนนี้มึงไม่ออกมาตั้งแต่แรก <laughs> นึกออกป่ะ นะครับซึ่งก็เลยแบบ นั่นแหละผมว่ามันเป็นเรื่องของความละเอียดบางอย่างเวสต์แฮมอย่างย้ำอีกครั้งนะครับอย่างที่บอก ระบบเขามีวิธีการเขามีชัดเจนแนวทางเขาชัดเจนนะครับแต่ว่าปัญหาณตอนนี้ที่ผมเห็นของเวสต์แฮมผมว่ามันเป็นเรื่องของความละเอียดเล็กๆแล้วก็จังหวะ timing แล้วก็ passion แรงจูงใจนะครับที่อาจจะยังดูไม่ค่อยกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะอยากชนะสักเท่าไหร่ มันเป็นประมาณนี้ซึ่งมันก็เป็นปัญหาใหญ่อยู่นะปัญหาระดับแบบ จิตใจคนแบบเนี้ยนะครับถือว่าน่าปวดหัวอยู่เหมือนกัน นะ ทีนี้ ฝั่งเวสต์แฮมมันก็จะประมาณนี้ที่ผมไปดูมานะครับมันก็จะไม่มีอะไรมาก แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าคืนนี้มันเป็นรายการคาราบาวเนาะคาราบาวครับเนี่ยมันเป็นรายการของบรรดาเหล่าตัวสำรองอยู่แล้วนะครับ เวสต์แฮมเองเนี่ยนะครับเราต้องไม่ลืมนะว่าเขาเองก็เป็นหนึ่งในทีมในอังกฤษนะครับที่ไปเล่นบอลยุโรปเหมือนกันนะเขาเล่นยูโรป้าใช่ไหมแล้วก็ ทำได้โอเคด้วยนะผลงานก็โอเคใช่ไหมแม้ว่าเกมล่าสุดเพิ่งจะแพ้มาแต่ก็ ก่อนๆก็ชนะมาอยู่ใช่ป่ะผมว่าเขาก็ให้ความสำคัญกับยูโรป้าอยู่นะมันแปลว่าอะไรนะครับมันแปลว่าเกมคาราบาวแบบนี้ผมว่า เมื่อจัดลำดับความสำคัญกันแล้วอ่ะความสำคัญมันจะน้อยกว่ายูโรป้าเยอะเลย ดังนั้นผมเชื่อว่าอาจจะได้เห็นบรรดาตัวสำรองของเวสต์แฮม เยอะในเกมนี้แน่ๆนะครับนะ WhoScored เขาก็คาดการตัวจริงนะครับของเวสต์แฮมในคืนนี้มาประมาณนี้นะ โกเนี่ยเป็นลูคัสฟาเบียนกี้นะครับนะเจอทีมเก่านะแบ็คขวาเป็นเคเลอร์นะครับกองหลังมีมัสโลปานอฟนะนี่ก็เจอทีมเก่านะครับแล้วก็มีออกบาน่านะครับแล้วก็เอเมอร์สัน นะครับแบ็คซ้ายตรงกลางเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นเจมส์วอร์ดพาวยังคงลงต่อคู่กับซูเชกนะครับเกมลุกก็จะเป็นเบนลามาแม็กเวลโกเน่แล้วก็ปาโปฟอร์นาวหน้าป้าเป็นแดนนี่อิงนะครับนะ แต่ว่าผมไป ดูมานะครับในตอนเนี้ยเกมหน้าเนี่ยนะครับ มันจะมีลูคัสปาเกต้ากับใครสักคนหนึ่งอ่ะเอฟซันอาวาเลสไหมหรือใครจำผิดขออภัยนะ นั่นแหละปาเกต้าหรือใครอีกสักคนหนึ่งอ่ะนะครับสองคนนั้นน่ะเขาโดนใบเหลืองครบแล้วในลีกนะมันทำให้เกมหน้าเนี่ยจะต้องโดนแบนใช่ป่ะ มันแปลว่า เกมหน้าโดนแบนอยู่แล้วคุณก็ ไม่ได้เล่นอยู่แล้วทำให้วันนี้อาจจะได้เห็นพวกปาเกต้าลงนะครับผมว่ามีโอกาสเหมือนกันที่ปาเกต้าเนี่ยอาจจะลงผมว่าควรลงเลยแหละเพราะยังไงเกมหน้ามึงก็ <laughs> ไม่ลงอยู่แล้วอะนึกออกไหมก็อาจจะเป็นปาเกต้าสอดแทรกเข้ามาในเกมรุกอาจจะมาแทนแม็กเวลโกเน่ไหมที่แบบฟอร์มยังไม่ค่อยดีประมาณนี้รอดูกันนะครับส่วนทางฝั่งทีมเราเนี่ย แรมเดลที่หลายคนคิดถึงวันนี้ผมว่าเห็นแน่ๆนะครับโอกาสของแรมเดลแน่ๆนะ ก็เราจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าหลังจากที่แรมเดลไปฝึกวิชานะครับไปฟาร์ม ไปพัฒนาตัวเองไปเก็บเลเวลมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ลาย่าเข้ามาถึงวิธีการใหม่เนี่ยปัจจุบันตอนนี้นะครับนะมันเป็นถึงไหนแล้วมันไปถึงไหนแล้วนะครับ มันดีไม่ดีขึ้นยังไงบ้างคืนนี้เราจะได้เห็นกันแล้วนะครับนะซึ่งก็รอดูเลยนะส่วนกองหลังเนี่ยแบ็คขวา ใจจริงอ่ะอยากให้พักเบนไว้มากๆเลยนะครับแต่มันไม่มีตัวสำรองจริงๆนะครับจะมีก็แค่เซดิกซัวเรสซึ่งเซดิกซัวเรสผมว่า มันไม่ได้แล้วอ่ะระดับมันห่างกันเกินไปนะครับห่างกันเยอะเกินไปก็คงจะต้องเป็นเบนไว้ไปก่อนแหละนะครับอาจจะเล่นตัวจริงไปก่อนแล้วพอสมมุติถ้าเกิดว่านำเยอะหรือว่ารูปเกมดีก็อาจจะค่อยเปลี่ยนตัวก็ได้ก็ว่ากันนะครับก็คงเป็นเบนไวท์สตาร์ทเนาะกองหลังเนี่ยผมว่ากาเบรียลมากาเยสลงแน่ๆนะครับเพราะว่าเกมแล้วเพิ่งพักมาคู่กับ ผมว่าน่าจะเป็นซาลิบาแหละ คงจะยังไม่ใช่คิวิออเพราะว่า คิวิออเนี่ย ถ้าเกิดเล่นเนี่ยผมว่าเขาก็เล่นเซนเตอร์ฝั่งขวาได้เว้ยแต่ อาจจะเสี่ยงไปนิดนึงเพราะคู่แข่งมันก็คือเวสต์แฮมเลยนะ ก็เลยมองว่าแบบเอาเป็นซาลิบากาเบียลแหละ ซาลิบากาเบียลแหละนะครับนะประมาณนี้แบ็กซ้ายก็เป็นไทเคฮิโร่โทมิยาสุ นะครับน่าจะเป็นประมาณนั้นหรืออาจจะมีมุมฉีกๆแปลกๆแหวกๆไปเลยนะครับเซนเตอร์ก็เป็นโทมิคู่กับกาเบียลแม่งเลยไหมแบ็กซ้ายเป็นคิวิออแบบนั้นไหม <laughs> เซนเตอร์จะได้ถนัดเท้าขวาด้วยแล้วก็ซาลิบาก็ไม่ต้องลงด้วยใช่ไหมก็อาจจะได้เหมือนกันแต่ก็มันอาจจะดูแปลกไปนิดนึงนะครับนะก็ว่ากันส่วนตรงกลางเบอร์6เนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นจอร์จินโญ่นะครับน่าจะเป็นจอร์จินโญ่ลงนะฮะเพราะว่าเกมลีกเกมหน้าเนี่ยก็คงเอาเดแคลไลท์กลับเล่นเบอร์6เหมือนเดิมนะครับเกมนี้ก็เป็นพี่จอไปก่อนส่วนเบอร์8 2คนเนี่ยมาตินโอเดกาดผมว่าวันนี้ ใจผมเนี่ยยังอยากให้พักอยู่นะครับแต่ผมมี sense มีความรู้สึกแปลกๆว่าโอเดกาดจะได้ลงยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ผมใจอยากให้พักอยู่นะครับก็เลยคิดว่าพักโอเดกาดก่อนแล้วกันนะทำให้ฝั่งซ้ายตรงฝั่งขวาตรงโอเดกาดเนี่ยผมเชียร์ให้เป็นไคฮาแวร์ตอีก1เกมนะครับส่วนเบอร์8ฝั่งซ้าย ผมคิดว่าเป็นเดแคนไลท์นะครับหลังจากบทสัมภาษณ์ของอาร์เตต้าแล้วผมว่าอาร์เตต้าส่งลงนะครับให้ลงเล่นไปก่อนแล้วก็สักนาที 60-70 ค่อยเปลี่ยนตัวออกนะให้มีแบบ standing ovation แฟนๆตบมือในสนามอะไรแบบนี้ผมว่าภาพจะเป็นแบบนั้นนะครับกองกลางก็จะเป็นพี่จอไลท์แล้วก็ฮาแวร์ตครับตัวใหม่หมดเลยนะ ส่วนเกมรุกเนี่ย ปีกซ้ายผมว่าทอสซาชัวร์นะครับปีกขวาเนลสันหรืออาจจะเป็นขวาทอสซาซ้ายเนลสันก็ได้นะครับมันสลับกันได้หมดอยู่แล้วส่วนหน้าเป้าก็คงจะต้องเป็นเอ็นเคเทียแหละนะครับฟอร์มกำลังแรงแล้วก็บวกกับ ลักษณะกองหน้าที่อาร์เตต้าต้องการตอนนี้นะครับโอเคหลายคนอาจจะมองว่าฮาแวร์ตเล่นได้เนี่ยคือมันก็เล่นได้แหละแต่ว่าสิ่งที่อาร์เตต้าต้องการเนี่ยนะครับนะ มันมีแค่เอ็ดดี้กับเชซุส2คนที่มันทำได้ นะครับหลักๆก็เลยคิดว่าคงเป็นเอ็ดดี้ไปก่อนต่อเนื่องไปก่อนเนาะแล้วก็เหมือนกันแหละสักพักหนึ่ง 60-70 ค่อยเปลี่ยนตัวออกเอาวิเอล่าลงเอาอะไรลงก็ว่าไปนะครับนะหรือไม่แน่อาจจะเป็นทอสซาหน้าเป้าไหมซ้ายเนลสันขวาวิเอล่า แบบนี้ก็ได้เหมือนกันอ่ะก็ไม่รู้นะครับก็ว่ากันไปแต่ก็อย่างที่บอกนะ ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับเราไปเยือนเวสต์แฮมนะปีที่แล้วเราก็ ไปเยือนเวสต์แฮมเนี่ยสนามเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสนามนะที่เราเกิดความผิดพลาด นำก่อน 2-0 จบเกม 2-2 เป็นหนึ่งในชนวนเหตุสำคัญเหมือนกันที่ทำให้เราพลาดแชมป์เมื่อปีที่แล้วนะครับผมว่าในแง่ของแรงจูงใจในแง่ของความมุ่งมั่นเนี่ยนะครับอาร์เตต้าเป็นคนที่เก็บทุกเม็ดอยู่แล้วเขาเป็นคนที่ฉลาดและละเอียดมากๆผมว่าไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยการที่กลับมาเยือนสนามนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เมื่อปีที่แล้วหรือว่าครั้งล่าสุดที่มาเยือนเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยผมว่าคนอย่างอาร์เตต้าเนี่ยสามารถใช้สิ่งเนี้ยนะครับ แปลเปลี่ยนมาเป็นแรงผลักดันเป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนทีมได้ ผมคิดว่าน่าจะมุ่งมั่นน่าจะ แบบ กระหายอยากจะแก้ตัวกันพอสมควรเลยกับนักเตะทีมเรานะครับ แต่ก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายไม่ใช่เกมที่ง่ายแน่ๆนะครับเวสต์แฮมแม้ว่าฟอร์มจะไม่ดีแต่ประมาทไม่ได้และอย่างที่บอกเขามีทรงเขามีระบบที่ชัดเจนอยู่แล้ว เกมนี้ผมว่าเรา น่าจะ ชนะได้แหละแต่คงอาจจะไม่ขาดผมว่าเต็มที่ 1-0 หรืออาจจะ 2-1 ประมาณนี้อาจจะ 2-1 1-0 นะครับอาจจะไม่ใช่เกมที่แบบดีอะไรขนาดนั้นแต่ผมว่าเชื่อว่าชนะได้นะครับ นั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วทุกคนนะหลักๆนะครับ เราต้องไม่ลืมว่ามันคือรายการคาราบาวเนาะมันเป็นรายการที่บรรดาตัวสำรองเนี่ยนะครับนะจะได้โอกาสลงเล่นในอย่างแรมเดลที่ทุกคนรอกันเนี่ยผมก็พูดเสมอว่ามันจะได้ลงก็ต่อเมื่อรายการเหล่านี้แหละนะครับแล้วถ้าเกิดว่าพอมึงลงปุ๊บมึงทำผลงานได้ดีมึงทำให้ทุกคนเห็นทำให้อาร์เตต้าเห็นว่าเนี่ยมึงทำได้มึงกลับมาทำได้นะมึงทำสิ่งที่อาร์เตต้าต้องการได้ มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นให้เขากลับมายึดตัวจริงเองแหละนะครับโอกาสมันก็ต้องเริ่มมาจากแบบนี้ก่อนนะกับพวกตัวสำรองนะครับแรมเดลเองก็เป็นหนึ่งในนั้นดังนั้นในวันนี้ ผลการแข่งขันเนี่ยผมก็อยากชนะแหละแต่สิ่งหนึ่งที่ผมแบบอยากจะเห็นมากกว่าก็คือพัฒนาการความมุ่งมั่น passion ของบรรดาตัวสำรองอยากจะรู้ว่าพวกเขาเนี่ยนะครับหลังจากที่เป็นสำรองมานานและได้โอกาสในเกมเนี้ย ปฏิกิริยาการตอบสนองจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือสิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุดมากกว่าผลการแข่งขันถ้าเกิดว่ามันเกิดจะแพ้ขึ้นมาแต่มึง แบบพยายามเต็มที่แล้วแต่แพ้เพราะอุบัติเหตุฟุตบอลแบบนี้มันก็ยังพอเข้าใจได้ถ้าเป็นแบบนั้นนะผมให้น้ำหนักไปที่ตรงนี้มากกว่าที่อยากจะเห็นนะครับ ผมคิดว่าชนะ 2-1 แล้วกันประมาณนี้นะครับก็ จบไปแล้วนะกับคลิป ก่อนเกมนะครับก็ประมาณนี้แหละคือเอาจริงๆอย่างที่บอกว่าผมเตรียมตัวมาไลฟ์สดนะครับแต่อินเทอร์เน็ตมันมีปัญหาก็เลยขออนุญาตมาเป็นรูปแบบคลิปวิดีโอก็แล้วกันนะครับก็กราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะกันนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอยากเป็นกำลังใจให้ผมก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผมขอคนละ1ไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะผมเนี่ยขยันมากทุกคน <laughs> ผมขยันมากๆช่วงนี้ผมเหนื่อยมากๆแล้วก็แบบโอ้มันหลายอย่างมากๆเลยนะครับก็ขอกำลังใจหน่อยก็แล้วกันนะครับและกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือการ support ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์นี่แหละนะครับมันจะทำให้สิ่งที่ผมพยายามทำสิ่งที่เหนื่อยไปตลอดเนี่ยมันจะหายเหนื่อย ด้วยการแบบตอบรับจากทุกคนด้วยการกดไลค์กดแชร์เนี่ยแหละนะครับนะมันทำให้ช่องโตขึ้นทำให้ช่องมีคนเห็นมากขึ้นยังไงผมรบกวนทุกคนด้วยนะครับนะขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับรวมไปถึงการกด Subscribe ด้วยนะถ้าใครชอบถ้าใครอยากติดตามถ้าคุณเป็นแฟนอาร์เซนอลแล้วคุณอยากมีเพื่อนที่เป็นเด็กปืนเหมือนกันเนี่ยมานั่งคุยกันทุกวันแบบเนี้ยนะครับก็ กด Subscribe เอาไว้ได้นะครับนะมีไลฟ์ทุกวันเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาเจอกันหลังเกมเหมือนเดิมนะครับพรุ่งนี้ก็คงจะมาไลฟ์สดได้ปกติแหละนะครับนะ อ่ะโอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตี 2นะเราเจอกันพักผ่อนก่อนนะ นอนกันก่อนนะครับ ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับนะ อย่าหักโหม เจอกันตอนบอลเตะสวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะ